iPhone 14 Series จะนำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ 4 อย่างมาสู่ iPhone ในปีนี้ Apple Watch Series 8 อาจมีขนาดจอแสดงผลใหญ่ขึ้น 5%เป็นขนาด 1.99 นิ้ว ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 14 Series จะนำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ 4 อย่างมาสู่ iPhone ในปีนี้ คาดการณ์ 4 ฟีเจอร์ที่น่าจะได้เห็นบน iPhone 14 ปีนี้มีอะไรบ้าง ถ้าหากไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือนที่ iPhone รุ่นใหม่ หรือ iPhone 14 จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวคราวอัปเดตเกี่ยวกับ iPhone 14 พอสมควร โดยสื่อนอกคาดการณ์ 4 ฟีเจอร์ที่คาดว่าน่าจะเปิดตัวบน iPhone 14 มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง 1. ไม่มี iPhone 14 mini แต่มี iPhone 14 Max จากยอดขายของ iPhone 13 mini ที่ทำให้ไม่ถึงเป้า ประกอบกับแหล่งข่าวของ 9 to 5 Mac เองก็ยืนยันว่า ปีนี้จะไม่มีการเปิดตัวรุ่นมินิอีกต่อไป แต่มี iPhone 14 Max มาแทน ซึ่งรุ่นนี้จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว เท่า iPhone 14 Pro Max แต่ต่างกันตรงมาพร้อมกล้องคู่หลังเหมือนกับ iPhone 14 ส่วนใครที่มองหา iPhone จอเล็กคงจะต้องเปลี่ยนไปใช้ iPhone SE 3 หรือ iPhone 13 mini กับ iPhone 12 mini แทน 2. iPhone 14 รุ่นปกติกับรุ่น Pro ดีไซน์ต่างกัน จากข่าวลือที่ผ่านมาเชื่อว่า iPhone 14 รุ่นปกติจะยังคงใช้ดีไซน์จอบากเหมือนเดิม ในขณะที่รุ่น Pro ทั้ง iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะเปลี่ยนมาใช้ดีไซน์หน้าจอเจาะรู ซึ่งมีทั้งรูกลมและรูแคปซูล โดยจะเป็น iPhone รุ่นแรกที่ move on จากดีไซน์จอบาก 3. iPhone 14 รุ่นปกติกับรุ่น Pro ใช้ชิปเซ็ตคนละตัวกัน หมิงฉือกว่านักวิเคราะห์สินค้า Apple ที่เราคุ้นเคยกันดี เผยว่า iPhone 14 และ iPhone 14 Max จะยังคงใช้ชิปเซ็ต Apple A15 Bionic ตัวเดียวกับ iPhone 13 อยู่ แต่ iPhone 14 Pro กับ iPhone 14 Pro Max จะอัปเกรดไปใช้ชิปเซ็ต A16 Bionic ต่างจากปีที่เปิดตัว iPhone 13 ที่ใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันทั้ง 4 รุ่น แม้ว่าจะยังคงใช้ชิปเซ็ตตัวเดิม แต่ iPhone 14 และ iPhone 14 Max จะอัปเกรดแรมจาก 4 GB มาเป็น 6 GB ทั้งนี้มีข่าวลือว่าชิปเซ็ต Apple A15 ที่จะใช้กับ iPhone 14 และ iPhone 14 Max อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น A15X ที่คาดกันว่าน่าจะอัปเกรดอะไรบางอย่างเพื่อให้มีความแตกต่างจาก A15 รุ่นเดิม 4. iPhone 14 Pro มาพร้อมกล้อง 48 ล้านพิกเซล และอัปเกรดกล้องหน้าครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา นอกจากการเปลี่ยนแปลงดีไซน์แล้ว ทั้งหมิงฉือกัวรวมถึงมาร์กกอแมนยังคาดว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะมีการอัปเกรดกล้องด้านหลัง จากเดิมความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เป็น 48 ล้านพิกเซลอีกด้วย สำหรับกล้องด้านหน้าก็จะมีการอัปเกรดแบบครั้งใหญ่เช่นกัน เบื้องต้นก็คือจะมาพร้อมกับระบบ auto focus ทำให้จับภาพได้แม่นยำขึ้น และได้ภาพที่คมชัดขึ้น เมื่อเทียบกับระบบ fix focus นอกจากนี้ยังคาดว่ากล้องหน้าจะมาพร้อมกับรูรับแสงกว้างขึ้นเป็น f 1.9 อีกด้วย ที่มาในตูฝ่าย Mac Apple Watch Series 8 อาจมีขนาดจอแสดงผลใหญ่ขึ้น 5% เป็นขนาด 1.99 นิ้ว ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมารอดยังนักวิเคราะห์และ CEO ของ Display Supply Chain Consultant เคยออกมาอ้างว่า Apple Watch Series 8 จะมีด้วยกัน 3 รุ่นที่มีขนาดหน้าจอแสดงผลแตกต่างกัน และล่าสุดได้อ้างว่าหนึ่งในนั้นจะมีขนาดจอแสดงผล 1.99 นิ้ว ขณะเดียวกันเจฟพูนักวิเคราะห์จาก Haitong International Securities รายงานว่า Luxshare จะเป็นซัพพลายเออร์ของ Apple เพียงรายเดียวที่รับหน้าที่จัดหา Apple Watch ระดับ High-End ในปีนี้ โดยมีขนาด 2 นิ้ว Apple Watch Series 7 รุ่น 41 มิลลิเมตรที่มีขนาดหน้าจอแสดงผล 1.69 นิ้ว และรุ่น 45 มิลลิเมตรที่มีขนาดหน้าจอแสดงผล 1.901 นิ้ว จะพบว่า Apple Watch รุ่นใหม่ที่มีขนาดหน้าจอแสดงผล 1.99 นิ้ว ให้พื้นที่เพิ่มขึ้น 0.089 นิ้ว ในแนวทะแยงมุม หรือใหญ่ขึ้นเกือบ 5%เมื่อเทียบกับ Apple Watch Series 7 รุ่น 45 มิลลิเมตร รายงานก่อนหน้านี้อ้างว่า Apple Watch Series 8 อาจเปิดตัวพร้อมกับ Apple Watch รุ่น Explorer Edition ที่ออกมาให้ความทนทานเป็นพิเศษ และจะมาพร้อม Apple Watch SE รุ่นใหม่ด้วย ที่มา MacRumors iPhone ไม่แจ้งเตือนข้อความสายโทรเข้าแก้ไขยังไง ปัญหาการแจ้งเตือนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนมักพบเจอกัน โดยเฉพาะ iPhone ที่จู่ๆก็ไม่มีการแจ้งเตือนหรือเสียงแจ้งเตือน แม้ว่าจะไม่ได้เปิดโหมดปิดเสียงไว้ก็ตาม ในวันนี้ทางทีมงานรวบรวมวิธีแก้ปัญหา iPhone ไม่แจ้งเตือนมาฝากทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 1. ตรวจสอบการตั้งค่าการแจ้งเตือน หากพบว่ามีเพียงบางแอปเท่านั้นที่ไม่ยอมแจ้งเตือน แนะนำให้ลองตรวจสอบการตั้งค่าของตัวเครื่อง เพราะในบางครั้งเราอาจเผลอไปปิดการแจ้งเตือนโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยมีวิธีตรวจสอบดังนี้ เข้าไปที่การตั้งค่า การแจ้งเตือน เลือกแอปที่ไม่แจ้งเตือน ตรวจสอบสถานะออปชันต่างๆ ว่าได้มีการเปิดใช้งานครบทุกช่องหรือไม่ แนะนำให้เปิดครบทุกช่อง จากนั้นรีสตาร์ทเครื่อง 2. ตรวจสอบการตั้งค่าใน Notification Center ในบางครั้งมือเราอาจเผลอไปโดนตัวเลือกปิดการแจ้งเตือนแอปนั้นๆ เป็นเวลาชั่วคราวจากหน้า Notification Center หรือศูนย์การแจ้งเตือน ส่งผลให้แอปไม่ส่งการแจ้งเตือนซ้ำให้กับผู้ใช้ตามเวลาที่กำหนด โดยวิธีแก้ไขมีดังนี้ ลากนิ้วจากแถบด้านซ้ายบน เลื่อนหาแอปที่ไม่แจ้งเตือน และปัดไปทางซ้ายจนพบคำว่าตัวเลือก Option แตะที่ตัวเลือก หากพบคำว่าเลิกปิดการแจ้งเตือน Unmute ให้แตะที่ตัวเลือกดังกล่าว 3. เปิดการแจ้งเตือนแบบสำคัญต่อเวลา ใน iOS 5 จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า การแจ้งเตือนที่สำคัญต่อเวลา Time Sensitive Notification ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้ได้รับการแจ้งเตือนจากแอปที่เปิดฟีเจอร์นี้ไว้ แม้ว่าจะปิดเสียง หรือโหมดโฟกัสอยู่ก็ตาม โดยสามารถเปิดใช้งานได้ดังนี้ เข้าไปที่การตั้งค่า การแจ้งเตือน เลือกแอปที่ต้องการ แตะที่การแจ้งเตือนที่สำคัญต่อเวลา Time Sensitive Notification 4. ปิดการใช้งานกำหนดเวลาส่งสรุป Schedule Summary Schedule Summary เป็นฟีเจอร์ที่ทาง Apple คิดค้นมาเพื่อลดการรบกวนจากแอปที่แจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลา โดยระบบจะทำการสรุปการแจ้งเตือนตามเวลาที่ผู้ใช้กำหนดไว้ เช่น แจ้งเตือนเฉพาะเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้น เพื่อให้ผู้ใช้มีสมาธิในการทำอย่างอื่น โดยใครที่เผลอเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็สามารถปิดฟังก์ชันดังกล่าวได้โดยเข้าไปที่การตั้งค่า การแจ้งเตือน กำหนดเวลาส่งสรุป Schedule Summary แตะที่ด้านบนเพื่อปิด 5. ตั้งค่าฟีเจอร์ใน Face ID สำหรับ iPhone ที่มีระบบสแกนใบหน้าแบบ Face ID ทาง Apple ได้ใส่ฟีเจอร์ Attention Aware Feature หรือคุณสมบัติการตั้งใจมองมาให้ด้วย ซึ่งฟีเจอร์นี้จะทำการตรวจสอบว่าผู้ใช้งานกำลังมองหน้าจออยู่หรือไม่ หากมองอยู่ก็จะหรี่เสียงเรียกเข้าให้เบาลง เพราะระบบรับทราบแล้วว่ากำลังใช้งานอยู่ที่หน้าจอ แต่ก็ส่งผลกระทบต่อการแจ้งเตือนในบางครั้งที่อาจหลุดได้ โดยสามารถเข้าไปปิดฟีเจอร์ดังกล่าวได้ที่การตั้งค่า Face ID และรหัส ใส่รหัสปลดล็อกตัวเครื่อง เลื่อนลงมาด้านล่าง และปิดคุณสมบัติการตั้งใจมอง Attention Aware Feature ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ